สวัสดีค่ะ สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะแห่งญี่ปุ่น นิวัตพระราชวังอิมพีเรียลเมื่อวันที่ 4 มีนาคม หลังเข้ารับการผ่าตัดถึง 4 ชั่วโมง ในการทำบายพาสเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2555 โดยพระองค์เสด็จพร้อมจักรพรรดินีมิซิโกะ ทรงโบกพระหัตถ์ทักทายพสกนิกรขณะทรงรถยนต์พระที่นั่งนิวัตวัง มาดูกันที่อังกฤษกันบ้างนะคะ ที่อังกฤษหาดทางตะวันออกของประเทศ พบปลาวาฬขนาดใหญ่ คาดว่าถูกเรือชนก่อนจะขึ้นมาเกยตื้น สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าพบปลาวาฬขนาด 35 ฟุตหนัก 30 ตัน ที่ชายหาดสคิกเนส ในลินคอนเชียร์ ผู้เชี่ยวชาญสันนิษฐานว่าถูกเรือชนตายมาแล้ว 2-3 วัน ทั้งนี้ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงต่างพากันสนใจมาดูซากวาฬและบันทึกภาพเป็นที่ระลึก ขณะที่กลิ่นเหม็นเน่าเริ่มคละคลุ้งไปทั่ว จนเจ้าหน้าที่ต้องใช้ทรายฝังกลบเพื่อลดกลิ่นเหม็น ก่อนจะย้ายออกไปได้ราวต้นสัปดาห์หน้า ค่ะ ต่อไปพบกับข่าวกีฬากับคุณธงชัยและคุณประพันธ์ สำหรับวันนี้ดิฉันณัฐพร เกียรติกุลขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ